หนิงเองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของข้อเข่า ถ้าใครเคยตามข่าวหนิงอะในสมัยก่อนเอ่อถ้าย้อนไปสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย หนิงเองจะเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำ ติดกันแบบ สองสาม ปี แล้วหนิงเองก็จะได้รับการผ่าตัดที่หัวเข่า ซึ่งหัวเข่าเองเนี่ยก็จะมีเหมือนคล้ายๆเหล็กอะดามเอาไว้อยู่ แล้วเอาจริงๆนะสิบกว่าปีที่ผ่านมาเราก็ใช้ชีวิตปกติ ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาอะไร จนกระทั่งพออายุเนี่ยเริ่มเข้าวัยสี่สิบกว่า เอ๊ะทำไมเวลาเราใส่รองเท้าส้นสูงมันเริ่มปวดเข่า ไม่พอแล้วเวลาเราออกกองหนิงออกกอง เวลาหนิงออกกองหนิงทำงานผู้จัดละคร เราก็จะแบบเหมือน ใช้แรงเยอะอะวิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่ทำนั่นทำนี่เอ๊ะทำไมมีอยู่วันหนึ่งนั่งลงไปเสร็จปุ๊บ ลุกขึ้นมาทำไมหัวเข่ามันลุกขึ้นไม่ได้เองอะไรเงี้ยก็เริ่มที่จะตกใจแล้วหนิงอะเป็นบุคคลประเภทแบบ เวลาเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายตัวเองเนี่ย จะเป็นคนที่ขี้ตกใจพารานอยแล้วก็รีบหาหมอทันที ซึ่งหมอเองอะก็บอกว่าเนี่ยมันคืออาการแบบว่าน้ำในเข่าของหนิงเองเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันน้อยแล้วก็ข้อเข่าเริ่มเสื่อม ให้หนิงอะหมอก็สั่งยามานะคะในในในทางการแพทย์เนี่ยส่วนหนึ่ง แล้วก็ให้หนิงอ่ะให้ไปหาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับคอลลาเจนนะคะเป็นพวกคอลลาเจน type ทู ที่กินได้ทั้งข้อต่อกระดูกแล้วก็ผิวพรรณแล้วก็ พวกแคลเซียมอ่ะมารับประทาน พอคุณหมอสั่งแบบนี้หนิงเริ่มศึกษาเลยในท้องตลาดเอาว่ามียี่ห้อเยอะมาก มีคนส่งมาให้หนิงใช้ก็เยอะมากจริงๆ ก็รับประทานลองดูค่อยๆ test หลายๆยี่ห้อ จนเนี่ยนะคะหนิงเนี่ยเจอกับเบต้าแคลจากอปุมนตรีเจนอักษร ซึ่งก็เป็นบุคคลที่อยู่ในวงการบันเทิงแล้วหนิงก็ให้ความเคารพท่าน ท่านก็บอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยหนิงมัน work มากเราเลยเริ่มศึกษาว่าเฮ้ยมัน work ยังไง สิ่งที่หนิงชอบที่สุดและตอบโจทย์หนิงที่สุดของเบต้าแคลคือแน่นอนที่สุดในการรักษาพวกข้อเข่าเนี่ยเราก็ต้องทานเป็นพวกคอลลาเจน type ทู อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของแคลเซียมอ่ะแคลเซียมเนี่ยเราก็มาดูว่าแคลเซียมตัวไหนหรือวัตถุดิบเขาเรียก ingredient ตัวไหนที่ใส่อยู่ในผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องไม่ทิ้งสารตกค้างในร่างกาย เพราะวันหนึ่งอะปฏิเสธไม่ได้ว่าเราทานวิตามินเยอะมากๆจริงๆ หนิงเชื่อว่าทุกคนทานอาหารเสริมหรือการบำรุงร่างกายให้ตัวเองสวยงามเนี่ยเยอะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่หนิงจะเน้นเลยคือหนิงจะเน้นว่าไม่ให้ทิ้งสารตกค้างที่อยู่ในร่างกาย แคลเซียมตัวนี้เป็นแคลเซียม L-Threonate ซึ่งเป็นแคลเซียมที่ยอมรับกันทั่วโลก และไม่ทิ้งสารตกค้างในร่างกาย และเป็นส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติ หนิงก็เลยเลือกผลิตภัณฑ์เบต้าแคลตัวนี้นะคะ ในการรักษาแล้วก็ดูแลตัวเอง ก็อยากจะฝากเอาไว้กับทุกๆคนนะคะว่าในเรื่องของข้อต่อกระดูก ในเรื่องของการยืนอันเนี้ยบอกเลยว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ฉะนั้นถ้าใครสนใจและถามหนิงกันเข้ามาเยอะก็ลองรับประทานกันดู ซึ่งตัวเนี้ยต้องบอกว่าวันที่กล้ามารีวิว คือวันที่มั่นใจแล้วว่าหนิงจะไม่โดนใครที่ไปใช้ตามหนิงแล้วมาว่าว่าเฮ้ย มันไม่ดีเลย เพราะถ้าหนิงใช้แล้วหนิงเชื่อว่าหนิงลองมาให้แล้วประมาณนึงเพื่อนๆทุกคนก็สามารถใช้ได้ค่ะ ฝากเบต้าแคลด้วยนะคะ